ไก่บ้านสอยดาว
ละ15 ตัวแต่วันหนึ่งประมาณห้ารอบ
5 รอบ 15 ตัว 5 รอบต่อวัน
จ้ะเนื้อหนังไข่
อ่า
เนื้อหนังไข่
เนี่ย
ใช่กะเพราหนูก็อร่อย
เอากะเพราไก่
ได้จ้ะ
เป็นกับ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่เรายังอยู่ ที่สอยดาวจันทบุรีครับเพื่อนๆครับ หลังจากพาเพื่อนๆชมที่พัก ที่น่าไปพักผ่อนของเราแล้วคลิปที่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารอันแสนอร่อยเป็นร้าน ลือชื่อของ อำเภอสอยดาวเหมือนกัน ชื่อว่าไก่บ้านสอยดาวครับ มีเมนูอะไรไปบ้างไปชมกันครับ เดี๋ยวเข้าเส้น3424ฮะทางหลวงชนบททางซ้าย ก็ถึงเลยครับ ร้านอยู่ทางซ้าย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วเดี๋ยวหาที่จอดรถครับ
จอดตรงนี้ก็ได้
มาแล้วถึงแล้วร้านดังแห่งอำเภอสอยดาวฮะ ไก่บ้านสอยดาว
ได้ของเขาได้แต่ว่าไม่มี่เลือดวันนี้เขาของไข่
นี
ใช่นั่นน่ะ
<laughs> อันนี้ผัดกะเพราเหรอครับ
ค่ะ
กะเพราไก่ใส่เครื่องใน
จ้า
อ๋อสั่งราดข้าวก็ได้
ไม่มีเลือดไม่เอาเลือดไม่มีนะ
ราดข้าวก็ได้ เดี๋ยวสั่งที่โต๊ะได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไข่ดาวกี่ฟองไหมครับ น้องไข่ดาวกี่ฟอง
มาดูเมนูฮะอาหารแนะนำของเขา ไก่นึ่งสอยดาวไก่อบเกลือ ไก่คั่วสมุนไพร ผัดต้นหอมไก่รวน ผมเอาไก่นึ่งเนาะ
ไก่นึ่งจาน
ไก่นึ่งขายยังไงฮะ
ไก่นึ่งสับจานหนึ่งเหรอหรือ
จานหนึ่ง
จานหนึ่งจ้ะ 150 บาทพี่
ถ้าขายเป็นตัวก็
300
ก็เอาครึ่งตัวใช่ไหมแล้ว
ได้จ้ะ
เดี๋ยวไปที่โต๊ะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวให้ทางนู้นเขาสั่งเอาอันนี้
ได้ ได้
อย่างหนึ่งเนาะ
ได้จ้ะแล้วก็มีต้มยำนะคะต้มยำหนูก็อร่อย
ต้มยำ เอาต้มยำไก่บ้านเนาะ
จ้ะ ต้มยำที่หนึ่งเนาะพี่เนาะ ใช่ใช่
ที่ว่าใส่
ใส่เครื่องอะไรครบกระวานอะไรด้วยได้จ้ะ
สมุนไพร เอาใช่กะวานเอาแบบนั้นเลยครับ
ได้จ้ะก็เป็นไก่สับที่หนึ่งต้มยำที่หนึ่ง
แล้วก็เอา กะเพราที่มีเครื่องมีไข่ด้วยอ่ะ
ใช่กะเพราหนูก็อร่อย
เอากะเพราไก่
ได้จ้ะ
เป็นกับเนาะเป็นกับไป
จ้ะ สามอย่างนะพี่
สามอย่างก่อน
โอเค
ครับ มาดู สั่งเลย สั่งเลย เราสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว นี่ฮะ ไก่บ้านสอยดาว นี่ไก่สับ เป็นราดข้าวก็มี
เส้นใหญ่น้ำชามหนึ่ง
ใช่ฮะ โต๊ะเดียวกัน
อ๋อพี่เนี่ย พี่เดี๋ยว
แล้วเอาไข่ดาวใส่จานไป2 ฟองนะ ไข่ดาว2 ฟอง
ได้
นี่มาดูนี่กะเพราเลยใช่ไหมฮะกะเพราเครื่องในด้วย
จ้าพี่
มีพวงไข่ด้วย อ๋อ ทำทีละจานอย่างนี้เลย
จ้า
โอ้ เอ้ย แน่นอน <laughs> เสียงแห่งการยืนยันเพราะว่า ในคลิปมันไม่มีกลิ่นเนาะ <laughs> เสียงยืนยันว่าต้องแซ่บต้องเด็ดแน่นอนครับ
ของปุ้ยมีกะเพราราดจานหนึ่งนะ
จ้ะเผ็ดน้อยเนื้อหนังไข่
เนื้อหนังไข่
นี่ ใช่ครับไปนู่นทางนู้นเลย อันนี้ก็ต้มยำมาทำทีละถ้วยเหรอฮะ
จ้าทีละถ้วย้
โอ สุดยอด
จ้า
ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว
เหรอคะ
นี่ฮะเขาต้มอยู่ในนี้เลยไก่เนาะ
จ้าไก่หนูต้มครั้ง
เพราะฉะนั้น
ละ15 ตัวแต่วันหนึ่งประมาณห้ารอบ
5 รอบ15 ตัว5 รอบต่อวัน
จ้าทุกวันหมดแล้วก็
ร้านเปิดทุกวันใช่ไหมเนี่ย
จ้า
8 โมง
จ้า
ถึง
4 โมงเย็น
4 โมง
แต่หนูจะหมดก่อนอะไรก็ตามนี้
หมดก่อนก็เลิกกันเนาะ
จ้าเลิกกัน
แล้วเขายังมีไก่กรอบไก่อะไรด้วยเนี่ยวันนี้กินไม่หมดสงสัยพรุ่งนี้มากินอีกแน่เลย
ได้ ได้เลยพี่
พรุ่งนี้ต้องมาอีกรอบนึง อยู่สอยดาว2 วัน
อ๋อจ้ะพี่มาเที่ยวเหรอคะ
มาเที่ยวเนี่ยมาเพื่อจะมากินเนี่ย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มานอนโรงแรมอยู่ตรงเนี่ย ในตัวเมืองเนี่ย
ได้จ้ะ
บอกตามมา อันนี้อะไรอ่ะตูด
เนื้อหนังค่ะ
เนื้อหนัง
เนื้อหนังค่ะ อันนี้สำหรับคนสายหนังเนื้อปีกเนื้อหนัง
แต่ผมชอบกินตูดไงผมมองหาตูดอยู่
อ๋อมีนะพี่เดี๋ยวหนูใส่ไปในต้มยำให้พี่หน่อย โอเคอร่อยเลยพี่บอกหนู
ชอบมากฮะ อ๋ออยากชอบอะไรบอกได้นะ
ทำอย่างดีสะอาดสะอ้านด้วย
คุยกับคุณพี่
ของหนู
นี่เจ้าของร้านทำเองเลยเนาะปรุงเองโอ้ย
ใช่
คือน้ำลายก่อนนะ ใส่ตูดให้ผมด้วยสุดยอด
ใช่น่ะพี่ลอยๆน่ะ
ยอด
อร่อยด้วย
นี่ปรุงแซ่บเรียบร้อยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวชิมรสมือของคุณพี่เขาครับ ไปงั้นผมเอาข้าวจานหนึ่ง
ได้จ้ะ
ที่โต๊ะเขาสั่งยังไม่รู้เนาะแต่อันนี้
ของพี่เขาเส้นใหญ่จะเอาไหมไม่รู้
เดี๋ยว เอาของลูกชายเขาจะกินก๋วยเตี๋ยว
เอาเนาะ จ้ะใส่ได้ทุกอย่างไหม
เมื่อกี้เขาบอกอะไรอ่ะเขาไม่เอาเครื่อง
ไม่เอาเครื่องในเนาะ
ใช่ใช่เขาไม่กินเครื่องใน
ได้จ้ะ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะฮะ
มาทั้งวันแหละพี่
นี่ก๋วยเตี๋ยวก็มี
ค่อยๆ ก๋วยเตี๋ยวหนูก็อร่อย
ใช่ เห็นน้ำซุปแล้วว่ายืนยันได้
ใช่น้ำซุปหนูอร่อย
น้ำซุปเล่นต้ม5 รอบอยู่อย่างนั้นน่ะ
จ้ะ <laughs> ใช่
ยิ่งเย็นยิ่งเย็นยิ่งอร่อยนั่นน่ะ
ใช่จ้ะยิ่งบ่ายยิ่งโอ้โหพี่เอ้ย
ยิ่งบ่ายยิ่งเย็นนี่โอ้มัน
รสชาติหายห่วงเลยตอนบ่ายอ่ะ
เพ
เรียกว่าพี่ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ราะนี่ มันประมาณสองรอบไหม
ใช่
เดี๋ยวรอบที่3นี่จะยิ่งเข้มข้นนะน่ะ
ใช่จ้ะพี่บ่าย3 โมงเนี่ยน้ำซุปหนูเหลืองอร่อยเลย
สงสัยต้องมากินก๋วยเตี๋ยวตอนบ่าย 3
ได้จ้ะ
<laughs> นี่ฮะ แน่นอน <laughs>
น้ำซุปหนูอร่อยเอาไปทำต้มผักต้มอะไรอร่อยหมดเลย
ใช่ ไป งั้นเดี๋ยวขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปชิมที่โต๊ะละ
ขอบคุณมาก
อ๋อแต่อันนี้ก๋วยเตี๋ยวของลูกชายมาเดี๋ยวผมถือไป
ได้จ้ะ
เส้นใหญ่ เขาไม่ทานเครื่องในแหละ
จ้ะ เดี๋ยวเอาเนื้อน่องให้เนื้อน่องจะอร่อย
ได้ครับ ยืนอยู่เนี่ยเห็นลูกค้าเดินเข้าร้านเข้าร้านอยู่ตลอดเวลาเลยครับ อืม อืม นี่ฮะเด็ดตรงน้ำซุปมาผมเอาไปให้
พี่หนูอาจารย์แหละ เดี๋ยวสบายหน่อย
ใช่น้ำซุปต้องหวานหอมนะ
เดี๋ยวหนูขอเทพริกไทยนิดนึงพี่
ค่ะพริกไทยนิดนึง นี่
โอเคค่ะขอบคุณมากยังไม่ต้องปรุงชิมก็อร่อยแล้ว
ครับ นี่ก็อร่อยแล้วนี่ ดูตอนเวลาเราสั่งไก่สับนี่ล็อกกระดูกกระเดิกให้เสร็จเรียบร้อย
ใช่ เลาะให้เกลี้ยงเลย
ไม่มีการติด
ใช่จ้ะ
อ่า
สั่งเนื้อน่องเนื้ออกอะไรได้หมด
ใช่ใช่ ฝากร้านเลยครับร้านอยู่ตรงไหนยังไงเชิญชวน
อ๋อค่ะร้านอยู่สอยดาวนะคะอยู่เขตตำบลทรายขาวใกล้กับอบตทรายขาว
อืม อืมปัก
อยู่ไฟแดงแรกเนี่ยค่ะถ้ามาทางขวามือมาจากสระแก้วก็ถึงโตโยต้าก็ชะลอเลยเลี้ยวซ้ายร้านหนู
ใช่ใช่
ถ้ามาทางจันทบุรีก็ถึงวัดตะมูลก็ขวามือร้านหนู
ขวามือใช่
โอเคค่ะพี่ขอฝากด้วยค่ะ
ซอยตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรหรือซอยอะไรนะฮะ
จะอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านสตอดนะคะ
อืม อยู่ปากทางเลยปักหมุด
จ้ะ
ไก่บ้านสอยดาวก็นำพามาได้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
สอยดาวจ้ะ ได้จ้ะพี่ขอบคุณมากค่ะพี่
นี่ฮะบนโต๊ะเราก็สั่งมาเนี่ยอันนี้เรียกว่าสั่งมาที่มันเป็นสุดยอดของที่นี่เลย ก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ของพี่โดโด้ฮะ น้ำซุปเขา อร่อยมากนะคุณน้ำซุปเขาจะต้องอร่อยมากเพราะเขาจะใช้น้ำซุปต้มไก่5 รอบ นี่ครับและอันนี้ก็เด็ดมาก
เพื่อนๆมาทานด้วยกัน
ไก่ผัดกะเพราไก่แล้วก็ใส่เครื่องในใส่ไข่อ่อนด้วย และนี่ไก่สับของเขาฮะ ครึ่งตัวเขาเป็นไก่บ้านนะตัวไม่ใหญ่แต่ว่า
โดกินไปแล้ว
อร่อย โลกกินแล้ว และนี่คุณต้องชิมต้มยำ เขามีเครื่องเทศสูตรเฉพาะของทางนี้เลยต้มยำไก่ นี่คือตั๊ก กินไก่บ้านเนี่ย เป็นที่เลื่องลือนะเจ้านี้ เป็นไงเป็นไง
น้ำจิ้มเด็ด
น้ำจิ้มเนาะตัวนี้เนาะ คุณตั๊กบอกน้ำจิ้มตัวนี้เด็ดมาก แล้วเขามี2ตัวมีตัวนี้ด้วย แล้วเขาก็มีไก่ทอดนะคุณไก่แต่ว่าไก่ทอดเป็นไม่ได้ชุบแป้ง เป็นไก่ทอดแห้งๆกรอบๆยังมีเมนูผัดขิงมีเมนู โอ้ยหลายเมนู นี่ให้เพื่อนๆดู เมนูของเด็ดของเขาเนี่ยเพื่อนๆลองแคปหน้าจอดู นะต้มยำชิมสิ
โดทานก๋วยเตี๋ยวไปไม่เอาให้นะ
ดูครับคนเต็มร้านเลยนะขนาดระหว่างมื้อนะ ผมมาเลยมื้อเช้าไปแล้วแล้วก็ยังไม่เที่ยงนะ10 โมง คนเต็มร้านเลยฮะ
ข้าวผัดกะเพรา
กินกะเพราเปล่าๆ กินก๋วยเตี๋ยวให้หมดแล้วเดี๋ยวพ่อสั่งให้ใหม่แล้ว
ก็สั่งไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวหมด ไปกินไก่สับก่อนนะ โดพอก่อนกินให้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยตักใหม่ครับ
อืม ความ
ไก่หนึบ น้ำจิ้มซีฟู้ด
ความที่โอ้
เดี๋ยวผมจะลองเลย น้ำจิ้มอันนี้อะไร คุณตั๊กมีน้ำจิ้มไหมฮะ อืม อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบมีขิงอ่ะ รสชาติออกคล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่ น้ำจิ้มมีขิง โอ้ เป็นต้มยำที่แบบรสชาติแบบของ พื้นถิ่นฮะ มีไข่มาด้วย อร่อยมาก พี่เขาใส่ตูดมาให้ด้วย
โต๊ะสี่หนูครบแล้วยาวกลางขาผักบุ้งไก่กรอบแล้วก็โต๊ะหนึ่งขาไข่ดาวสองฟอง
อืม
ต้องใช้เสียงแล้วไม่ใช้เสียงไม่ได้แล้ว เสียงหายไม่ได้เลย
สดน้ำซุปไม่เบื่อ
นะคะสวัสดีปีใหม่นะคะ
อืม อืมอืม อร่อย ไข่อ่อน อืม น้ำซุปก็ซดไม่เบื่อจริงอ่ะ อืม มีสมุนไพรด้วย บูด ด้วยกินไข่ อร่อยมากครับ ขอกินไข่ดาวนะ
ฉันไม่เห็นแขนโดโด้
โอ้ โดยเฉพาะตรงหนังนี่แบบ
ผักบุ้งไก่กรอบจานหนึ่งค่ะ
หนังแบบกรึบมากเลย อืม อืม น้ำซุปเด็ดมาก เอาอีกไหมล่ะเอาไก่อีกไหม
กินไก่กรอบบ้างอ่ะ
เอาไก่กรอบเนาะ ไก่กรอบเป็นไงเปล่าๆสั่งไก่กรอบมาชิม
อืมอื มอืมอืม อืม
อืม อืม อืม ยาโดกะเพราไก่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มา
ชิมอันนี้บ้างอันนี้เป็นไก่เป็นอบเกลือเป็นอบเกลือนี่ฮะ คุณตั๊ก ชิมเลยอันนี้เป็นอบเกลือ อืม โดไม่ชิมไก่กรอบ
แล้ว
กินไก่กรอบ
คือ
ชิมไก่กรอบ
ผมนะผมเรียบร้อย
ไก่อบเกลือเนี่ยเขาเรียกไก่อบเกลือ
ลบหลัง
อืม
โย
กิน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ข้างหลัก มองข้ามทางตัดใจเป้า ยังความทำงาน ยารัก ไกลไกลไกล มา เดี๋ยวมา
อืม อืม
ค่ะ
อืม ติดใจแล้วก็พอมองแล้วบอกว่า ต้องลองนะไก่คั่วเค็มอ่ะ ไก่คั่วเค็มก็ใช้ไก่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
จ้า
อ๋อแต่นี่เขาสั่งเป็นข้าว
ข้าวมันไก่จ้า
มันไก่ มีข้าวมันด้วย
จ้ามีข้าวมันด้วยมีก็
มีข้าวมัน
จ้ะ
มีทั้งข้าวสวยข้าวมัน อันนี้เอากลับบ้านฮะ จะถึงบ้านหรือเปล่านั่งกินในรถนั่นแหละ <laughs> บอกไหนๆมาถึงนี่แล้วไก่ลงไปฮะ
ค่ะไก่สับกับเครื่องดื่มเนาะ ได้ค่ะ
คั่วเค็มไข่คั่วเค็ม
นะ สับไหมคะ
ใช่ค่ะซีกหนึ่ง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำทีละจานทุกเมนูเนาะ ถึงได้อร่อย
จะอร่อยคนละแบบละแบบ
ใช่
คั่วเค็มคั่วขิงเนี่ยพี่เอาคั่วขิงเนาะ คั่วขิงเหรอคะ
อันนี้คั่วเค็ม
พี่อยากคั่วเค็มใช่ไหม
เอากลับบ้านในคั่วเค็ม เอาคั่วขิงก็แห้งๆเหมือนกันใส่ขิงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ขิงก็จะแห้งเหมือนกัน
อืม แล้วก็ปรุงตรงนี้ อ่า เทน้ำมันออก กระเทียมลงไปพริกไทยสุดยอด หอมฟุ้งเลย <laughs> เรียบร้อย
ค่ะ นั่นวัดอืม
เรียบร้อย แล้วคิดตังค์โต๊ะผมเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ลูกค้ามากันเรื่อยๆเลยเนาะตั้งแต่นั่งมานี่ก็ ลูกค้าเข้าไม่ขาดสายใช่
ช่วงนี้จะเรื่อยๆค่ะไม่ใช่เทศกาลถ้าเทศกาลก็จะแบบ กวาดไปข้างหนึ่งจานนะคะแล้วก็นั่ง
ใช่ ใช่
เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทัน ถ้ามาช่วงสงกรานต์
มีค่ะแต่ลูกค้าส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำจะใจดีทุกคนค่ะแต่ว่าจะรู้ว่าของหนูอาหารไม่ช้า
ครับ ไม่ช้าถูกต้องไม่ช้าเลยครับ
อาหารไม่ช้าค่ะ
ทางร้านที่ทำทีละจานเนาะ เร็วมากเก่งมาก เมื่อกี้920เดี๋ยวรอของฝากอีกครูตั๊กซื้อของฝากอีกแล้ว
ได้ ได้ค่ะ
ซื้อของฝากไปด้วย
ได้
ไก่เอามายังไก่คั่วของเธอมายัง ไก่คั่วมายัง <laughs> ลืมไก่คั่วแล้ว รวมของฝากด้วยรวมที่กินด้วย920 บาทครับไปครับไปครับ ไปก่อนครับขอบคุณนะครับไว้วันหลังมาใหม่ วันหลังมาใหม่ รถไม่พอหนุนเขาให้ไปจอดนู่นเลยนะเขามีที่จอดรถไว้ให้ สะดวกสบายฮะจอดตรงนู้นแล้วข้ามมาหน่อย ครับ งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ มาถิ่นไหนเราก็หาของอร่อยของท้องถิ่นนั้นรับประทานกัน เจอกันคลิปต่อไปคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
อร่อย
โลครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
หอมมากเลย
กินขนม
หอมสลาย
เมื่อกี้ข้าวก็กินคนเดียวหมดจานนั่นน่ะ ของอร่อย
เดี๋ยวค่ะ
โดโด้นี่
จะสลายไหม
ลุยเละเลยโดกินไม่เป็นครับ
ครับเนี่ย
ไปต่อครับติดตามโดโด้พาเที่ยวต่อไปว่าจะไปไหนต่อนะครับ ที่แน่ๆก็ต้องไปหากาแฟกินแล้วล่ะตอนนี้